สวัสดีทุกท่านทุกคนพี่น้องป้องปายมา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 แกงผักขี้เหล็กเรียบร้อยแล้วเว้ยใส่หนังแซ่บๆนำกัน แซ่บทะลุฟ้าก็แล้วพี่น้องเอิ้นเทวดาลงมากินนำว่านะคนน่ะแหนมก็มี ข้าวเช้าข้าวเช้าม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 า ทุกท่านทุกคน แซ่บนำกันตัวคนน่ะใส่เบิ่งกันนะ ตักเบิ่งกันนะ เอ้ยสอนหมานเบิ่งได้เบิ่งได้ นี่เบิ่ง อืม สุดยอดเลย แซ่บทะลุฟ้าอีหลีเอิ้นเทวดาลงมาเอาอีกจักตอนกันอีกตอน อืม จังสี่เลยจังโป่เลย คักขนาดเอ้ย ไม่มีคำบรรยาย แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย มามามาแซ่บๆนำกัน คุณน่ะ มีหยังมาอีกนะเนี่ยเนาะ
เต่าทึ่ง ยังบ่ต้องลุก
อืมเต้าทึงว่าฉันว่าเอาเต้าทึงก็มีของหวานก็มาพร้อมกันเลย เอาอันนี้ล่ะ เอาแก๊บเลยว่ะไอ้ ครับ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 พี่น้องปองไปทุกท่านทุกคนครับขอบคุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังแรงใจให้ เฮ็ดคลิปพี่น้องมีหยังกะคอมเมนต์นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นแนวใดติชมได้ เฮ็ดเป็นแนวใด มาจั่งใด ขอบคุญขอบคุณพี่น้องแนะนำมาแหนมแหน่ คอยเฮ็ดคอยไปอยู่นี่ล่ะบ่ทันได้ปันฮอดไสดอกหาอยู่ดีมีแรงทุกท่านทุกท่านครับไปแล้วครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับอยู่ดีมีแรงครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปซั่นเด้ ขอบคุณขอบคุณครับไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย